ต้องขอคุยอีกรอบ
ได้ เอา win ให้ win แรปก่อน
ฮัลโหล
อันนี้ไม่ต้องมีไอ้นี่แหละผมว่า
โอเค
น้องผมเดี๋ยวน้องผมจะ beatbox ไปด้วยแล้วร้องไปด้วย ร้องเถอะ
เรา โอเค เธอทำชีวิตฉันให้มันเริ่มวุ่นวายแต่ผมไม่ใจคิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉัน คำเสียงตัวเอง ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้ Forever I want you แต่เธอคือเธอ
จะไม่ได้แล้วว่าที่ฉันไม่มีเธอมันเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไป
ก็ไม่
ฉัน
ลง
ต่างหายไป
ก็
ก็แค่ ให้ นานเท่าไร เรายังคู่กัน
โอ้
ขอบคุณสำหรับทุกเสียงปรบมือนะครับทุกเสียงปรบมือของทุกคนจะเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนมีแรงทำงานในพรุ่งนี้ต่อไปขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
The radio mode.
โอ้
The Bluetooth device is ready to pair.
อะไรอะบอสสายหยุดยังไม่หยุดอีกเหรอ
สายหยุด
โอเค
โอเคครับ แล้ววันนี้นะครับพวกเราก็ต้องขอ ลาจากกันไปก่อน
จริงเหรอ
ใช่ครับผม
จริงเหรอ
จริง
เอาไมค์กลับได้ไหม
ดูชอบนะ
อ่ะ
ครับผม
ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ที่ให้เราได้มาเล่นสนุกกัน
ครับผม
มาทำงานมาทำงานพูดเล่นไม่ได้เล่นสนุกมาทำงาน
อ่ะขอบคุณครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณเจนิมสปอร์ตมากๆนะครับที่ ให้ความไว้วางใจพวกเราได้มาจะพูดทำไม ที่ให้ความไว้วางใจพวกเราได้มา present เสื้อผ้าในวันนี้นะในคอลเลคชันของพวกเรานะครับขอบคุณเจนิมสปอร์ตมากๆครับ
ครับผม ใช่ครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ต้องขอขอบคุณสถานที่สวย ๆ แบบนี้นะครับ ของ Benz BKK นะครับผม The Mercedes-Benz Experience Center นะครับผม
ก็คือมาที่นี่จบเลยเรื่อง
ใช่
เบนซ์นะครับ
เรื่องรถนะครับ เมื่อกี้ผมก็แอบ ไปช้อปปิ้งนิดนึง
จริงเมื่อกี้คือผมอะมาด้วยกัน ผมหลับอยู่บนรถ แบบก็ระหว่างกันง่วงๆอะพอเห็นรถเบนซ์นี่มันลุกวิ่ง ไม่รอใครเลยแล้ววิ่งลงไปหายแล้วก็หายไปเลย แล้วก็เพิ่งตามขึ้นมาแต่งหน้าคือเขาเป็นคน ชอบ
ชอบรถ
ใช่ไหม
ชอบรถก็เลยไปดูใช่ครับ
คน ซื้อให้คันดิ
คุณเดี๋ยวต้องซื้อให้ผมแล้วเดี๋ยวนี้
ทุกวันนี้ผมยังนั่งติดรถชาวบ้านเขานั่งอยู่เลย
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผมวันนี้ก็สนุกมากๆขอบคุณทุกคนนะครับที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะนั่งดูพวกเรากันจนจบ
ครับขอบคุณ มากๆนะครับคืนนี้
ครับขอบคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนอนหลับฝันดีนะครับผม
ครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้วเนาะใช่ไหมครับก็นอนหลับฝันดีนะครับแล้วมีโอกาสเดี๋ยวเราได้เจอกันอีก
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แน่นอนนะครับก็ฝากเจนิมสปอร์ตจ้างพวกเราอีกได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากๆครับ
แล้วก็ฝากช่องทางทางโซเชียลหน่อยละกันเจนิมสปอร์ตนะครับมีทั้ง Facebook แล้วก็มีทั้ง IG เลยนะครับก็เข้าไปติดตามกันได้แล้วก็ฝาก
ครับผม ใช่ ฝากผลงานของพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับก็
เราฝากผลงานพวกเราหน่อย
ซีรีส์เพราะเรายังคู่กันนะครับตอนนี้ก็ on มา EP 3 พรุ่งนี้นะครับใช่ไหมพรุ่งนี้
ใช่วันนี้พฤหัส
ใช่พรุ่งนี้ครับผม
ครับผมกำลังสนุกมากๆแล้วมันกำลังจะสนุกขึ้นเรื่อยๆครับผมยังไง
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับก็จะเหลืออีกแค่3ตอนเท่านั้นนะครับผม
3 สัปดาห์เองอะ21 วัน
ใช่เศร้า ครับผมแล้วก็ฝากช่องทางโซเชียลของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมที่ขึ้นตามด้านล่างนี้เลยนะครับเข้ามาติดตามกันได้นะฮะมีไหม
ครับผม ไม่ทันครับ <laughs> ใช่จริงๆไม่ทัน
จริงๆไม่ทันเหรอ ครับผมฝากด้วยนะครับ IG b bright vc นะครับ Facebook ไม่มีครับผม
ครับผมแล้วก็ Instagram ของ win นะครับวินเมธวินนะครับฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ Twitter ชื่อเดียวกัน
ใช่ครับผม
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ